สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่อง อุปกรณ์ลวงโลก ซึ่งกำลัง เป็น ที่พูดถึงกันอยู่ ก็คือ สาย สายประหยัดน้ำมันหรืออะไรประมาณนี้ครับ มันก็จะเป็นขดๆนะ แล้วก็ไปพันกับท่อน้ำมันอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งเขาก็จะ มีการโฆษณาว่า มันมีพลัง อะไรชื่อแปลกๆอะพลาสมาพลัง สุริยะพลังอะไรของเขาอะนะครับ ไอ้ ไอ้ของลวงโลกพวกนี้ครับ มันก็มีมานาน มากแล้ว ตั้งแต่ผมเด็กๆผมก็เห็น มีแม่เหล็กประหยัดน้ำมันมีไอ้นู่นไอ้นี่กังหงกังหันอะไรเออเยอะแยะ นะครับ หรือเมื่อ สองสาม ปีก่อน ก็มีหัวเชื้อน้ำมันเครื่อง นาโน อะไรเนี่ยที่ทำให้เครื่องพังนะครับ ไอ้ของพวกนี้มันปราบไม่หมดหรอกครับ คนซื้อ กลุ่มเป้าหมายของเขาเนี่ยต้อง ต้องพิจารณาเองเพราะว่าจะให้ ภาครัฐไปปราบมันก็ ไม่ไหวนะครับมัน มันเยอะ มันก็มีอยู่ตลอดนะครับ ตั้งแต่ตามตลาดนัดจนถึงในทีวี หรือเดี๋ยวนี้ก็ใน YouTube อะไรแบบนี้ ก็จะคุยถึงเรื่องน้ำมันเชื้อเพลิง ก็น้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลที่เราเติมเติมกันเนี่ยครับ มัน มันคืออะไร แล้วเราจะเข้าใจว่า ไอ้ของไอ้ของลวงโลกพวกนี้มันมันช่วยอะไรได้หรือไม่ นะครับ ก็สรุปง่ายๆว่าน้ำมันเชื้อเพลิงมันก็คือ เชื้อเพลิงที่ เป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอน ก็คือมีไฮโดรเจนกับมีคาร์บอน มันก็ แล้วก็มีสารเติมแต่ง เพื่อให้คุณสมบัติมันเหมาะสม คราวนี้ ไอ้แม่เหล็กหรือไอ้ไอ้อะไรก็ตามที่เอาไปพันกับสายน้ำมันนะครับมันมันมันช่วยอะไรไม่ได้นะ มันมันไม่เกี่ยวอ่ะมันไม่ได้ทำให้มันไม่ได้ทำให้เกิดอะไรความเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมาใน ในโมเลกุลของ ของน้ำมันเชื้อเพลิง มันมันไม่เปลี่ยนครับ คุณเอาแม่เหล็กไปดูดกับน้ำ น้ำมันก็เป็นน้ำอยู่วันยังค่ำอะครับมันไม่กลายเป็นมันไม่กลายเป็นอะไรขึ้นมามันก็เป็นน้ำ คุณเอาแม่เหล็กไปดูดกับอะไรมันก็เป็นอยู่อย่างนั้นน่ะ อืมมันก็เป็นของของมันก็เป็นของมันนะไม่มีคุณสมบัติอะไรเปลี่ยนแปลงเลย หรือ คุณเอาเอาอะไรอ่ะ เอาเอาเชือกเนี่ยอ่ะสมมุติว่าเป็นเชือกวิเศษเนี่ยเอาไปพันกับ เอามากำไว้อ่ะมือคุณก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรครับอืมใช่ไหม มันมันไม่มีมันไม่มีไม่มีเหตุผลน่ะที่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอะไรเมื่อมันไม่เปลี่ยนแปลงอะไรก็คือมันไม่มีผล เมื่อมันไม่มีผลแต่เขาบอกว่ามันมีผลก็แสดงว่ามันหลอกลวงไงครับ หรืออย่าง อุปกรณ์ที่ว่ามันก็มีผลจริงๆนั่นแหละ เช่น อันนี้จะขายขายเยอะที่ในยุโรปในอเมริกานะครับ มันก็จะเป็นกังหันนะเนาะ แล้วก็เอาไปใส่ไว้ที่ท่อท่อไอดี แล้วบอกว่าไอ้กังหันเนี่ยมันช่วยอัดอากาศเหมือนเทอร์โบ ไอ้กังหันเนี่ยมันทำจากพลาสติกถ้าขายใน ในแอป ที่เรานิยมกันนะเนาะก็อยู่อันประมาณแปดสิบบาทครับแปดสิบถึงร้อยยี่สิบอืม แล้วมันเป็นพลาสติกกองแก่งกองแก่งด้วยนะ มันก็มีใบพัดหมุนได้อะเหมือนเหมือนกังหันลมที่เด็กเป่าเป่าอ่ะฮู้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 อ่ะ ก็ขายดีนะที่ในยุโรปหรือในอเมริกา แต่ในบ้านเราขายไม่ค่อยได้ครับในยุโรปกับอเมริกาก็ขายดีเพราะว่าฝรั่งเนี่ยผมก็เคยได้เรียนไปหลายรอบแล้วว่าฝรั่งอ่ะ โง่ๆมันก็เยอะ ฝรั่งเนี่ยมันโอกาสการเข้าถึงการศึกษาเนี่ยน้อยกว่าคนไทยนะ เพราะว่าค่าเล่าเรียนอ่ะมันแพงมาก โอกาสที่ฝรั่งจะได้เรียนปริญญาตรีเนี่ยมันก็มีสองอย่างครับคือรวย หรือเรียนเก่ง ถ้ามันไม่รวยมันก็ไม่มีเงินจ่ายค่าเรียน หรือถ้ามัน เรียนไม่เก่งมันก็ไม่มีคนให้ทุนมันเรียน อืมส่วนมากฝรั่งมันก็จะไม่ค่อยมีการศึกษามันก็โง่โง่ มันก็มันมันจะช่วยจากอะไรล่ะครับอืม มันไปขวางทางไหลของอากาศอ่ะ มันไม่ได้หมุนอัดอากาศเข้าไปแต่อากาศอ่ะทำให้มันหมุนอากาศที่ไหลเข้าเครื่องอ่ะทำให้มันหมุนไม่ใช่ว่ามันหมุนแล้วดันอากาศเข้าไป อืม ฝรั่งมันก็ทดลองให้ดูกันหลายคน นะใน YouTube ก็น่าจะเคยเห็นกันบ้างนะครับในไทยก็มีการทดลองให้ดูเหมือนกัน ก็ก็ผลก็นั่นแหละครับมันก็หลอกลวงแหละครับมันไม่ได้ แรงกำลังม้าไม่ได้แรงบิดเพิ่มขึ้นแต่กลับ ลดลง ไอ้ท่อไอ้ไอ้กังหันอะไรพวกเนี้ยมันก็มีมานมนานแล้ว ตั้งแต่สมัยยัง เป็นเครื่องคาบูกันอยู่ก็มีมาโอ้ย มันมันไม่ช่วยอะไรครับมัน มันมีแต่ทำมันไปขวางอากาศการไหลทำให้อากาศมันไหลไม่ดี มีทั้งใส่ในท่อไอดีมีทั้งใส่ในท่อไอเสียอ่าพูดถึงท่อไอเสีย มันก็จะมีท่อไอเสีย ที่จะใช้คำว่าลวงโลกก็ได้เนาะคือมัน มัน มันไม่ได้ผลอะแล้วมันก็ ทำให้กำลังลดลดลงด้วย หรืออย่างสาย Air Forcing ถ้าจุดประสงค์ของคุณเนี่ยคือความแรงเนี่ย เขาก็เขาก็ทดลองกันให้ดูเยอะแยะแล้วครับว่ามันไม่แรงขึ้น มันแรงลดลงด้วยซ้ำแต่ จุดประสงค์ของมันน่ะจริงๆแล้วอ่ะคือ เพื่อปิดการทำงานของ ปีกผีเสื้อ ปิด อี จี อาร์ ปิดการทำงานของ อี จี อาร์ ในกรณีที่ อี จี อาร์ หรือ วาล์วปีกผีเสื้อมันเสีย ก็อย่างรถผมผมก็ใส่สาย Air Forcing แต่ไม่ได้ใส่เพื่อให้มันแรงใส่เพื่อปิดการทำงานของไอ้ปีกผีเสื้อปีกผีเสื้อมันมันเสีย โค้ดมันชอบเด้ง ก็เลยต้องใส่เนี่ยปิดไปซะมันจะได้ไม่ต้องทำงานเดี๋ยวพอมันทำงานนะครับมันเปิดเปิดปิดปิดอ้าวแม่ง มันติดติดขัดขัดอะไรของมันไม่ทราบล่ะพยายามล้างแล้วก็ไม่หาย เดี๋ยวเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวก็เป็น ใส่สาย Air Forcing ปิดมันซะ จบก็ไม่ไม่โค้ดไม่เด้งอีก แต่ว่ามันไม่ได้แรงขึ้นนะ อันนี้ถ้าคุณขายแล้วคุณอธิบายเขาแบบนี้ผมก็ว่าไม่เป็นการลวงโลกเพราะมันปิดการทำงานของปีกผีเสื้อกับ อี จี อาร์ ได้จริง แต่ถ้าคุณขายแล้วบอกว่ามันแรงขึ้นอ่ะมันไม่จริงนั่นก็คือลวงโลกอันนี้ก็คือความแตกต่างระหว่างลวงโลกกับจริง โกหกกับจริง อะไรอีกอะ ไออุปกรณ์พวกนี้มันเยอะ ไอ้กรองอากาศครับ เออ กรองอากาศ กรองเปลือย กรอง กรองแต่งอะไรพวกนี้ ถามว่ามันแรงขึ้นไหม มันก็ มันก็อาจจะแรงขึ้นหรือ หรือไม่แรงขึ้นก็ได้ คืออาจจะได้ แรงมากขึ้นหรือไม่ได้เลยหรือ น้อยลงแรงน้อยลงก็เป็นไปได้มันก็แล้วแต่การออกแบบ ระบบ ท่อไอดีระบบดูดอากาศระบบ กล่องกรองเนาะ แต่ที่จะบอกก็คือ เหตุผลจริงๆแล้วอ่ะ เขาไม่ได้ใส่ไอ้กรองแต่งพวกนี้ เพื่อให้มันแรงขึ้นเขาใส่เพื่อ แก้ปัญหาไอ้กรองติดรถมันตัน แล้วเทอร์โบมันพัง อืม คุณไม่ต้องไปเถียงกันว่ามันอั้นมันมันอะไรไอ้กรองติดรถมันดีกว่าไม่ดีกว่าคือปัญหาเนี่ยเขาเจอกันแล้วครับว่า กรองติดรถอ่ะพอมันตันตอนที่มันไม่ตันอ่ะมันไม่มีปัญหาแต่พอมันตันเนี่ย เทอร์โบมันพัง แกนมันขาดบ้างอะไรบ้าง เขาก็เลยใส่กรองแต่งกัน เพราะว่าไอ้กรองแต่งมันไม่ค่อยตัน อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าคุณบอกเขาบอกว่าเราใส่กรองแต่งเนี่ย นะของของเราทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อแก้ปัญหากรองตันแล้วเจ้าของรถไม่ทันสังเกตเนี่ยไม่ทันดูเนี่ย เพื่อแก้ปัญหากรองตันแล้วเทอร์โบมันพังหรืออะไรก็ตามคุณก็บอกเขาไปตรงๆ มันก็ไม่เป็นการหลอกลวงแต่ถ้าคุณไปบอกว่าใส่แล้วมันแรงขึ้น แต่ปรากฏว่าใส่ไปแล้วมันไม่ได้แรงขึ้นหรือแรงน้อยลง มันก็คือหลอกลวง อ่ะน้ำมัน หัวเชื้อน้ำมันทั้งหลาย มันอ่ะน้ำมันเชื้อเพลิงก่อนนะครับหัวเชื้อน้ำมันเชื้อเพลิง คุณต้องเข้าใจว่าน้ำมันพรีเมียมเนี่ย ไม่ว่าจะดีเซลพรีเมียมหรือว่าเบนซินพรีเมียมเนี่ยตัวแพงอะนะ ตอนนี้ก็แพงหมดนะ อืมเอาดีเซลพรีเมียมกับดีเซลธรรมดาแล้วกันนะ มันต่างกันตรงไหน น้ำมันดิบเนี่ยครับไอ้น้ำมันน้ำมันที่มันออกมาจากโรงงานเนี่ยออกจากโรงกลั่นเนี่ยกลั่นมาเป็นดีเซลแล้วอ่ะมันก็คือน้ำมันเดียวกันเนี่ยแหละ แต่พรีเมียมมันใส่สารเติมแต่งมากกว่า ส่วนไอ้ธรรมดาเนี่ยมันก็ใส่หน่อยนึง สารเติมแต่งก็ จะมี สารที่ทำให้ลื่น หล่อลื่น ก็คือหล่อลื่นปั๊ม หล่อลื่นหัวฉีด สารที่ ลดการเกิดฟอง สารที่ เพิ่มค่าซีเทน สารที่ ทำความสะอาด อะไรแบบเนี้ย ไอพรีเมียมเขาก็ใส่เยอะ ไอธรรมดาเขาก็ใส่น้อย อืม เขาก็ไม่ได้หลอกลวงอะไร ผลมันก็มีจริงๆ เพราะว่าถ้ารถสมัยเนี้ย สมัยใหม่เนี่ย ถ้าเติมธรรมดา มันก็จะมีปัญหา ปั๊มพัง หัวฉีดพัง จนถึงเครื่องพังก็แบบที่ผมเคยเจอมาได้นะครับ ก็ มันก็ต้องยอมลงทุน อ่ะ ถ้าคุณ เติมพรีเมียมไหว คุณก็เติมไป เติมไม่ไหวคุณก็ต้องมาเติมไอ้ หัวเชื้อ ซึ่งก็คือก็เหมือนที่เขาเติมมามาให้จากจากโรงกลั่นนั่นแหละ แต่ไม่รู้เขาเติมมากเติมน้อยแค่ไหนเนาะ เออ น้ำมันในบ้านเราจริงๆมันก็ ไม่เลวร้ายนะครับ น้ำมันที่เลวร้ายเนี่ย ในอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย เป็นน้ำมันดีเซลที่เลวร้ายมาก อืม บ้านเรานี้ถือว่าคุณภาพดีนะ ไม่ว่าจะ ของตราไทยหรือตราฝรั่งอะนะ ก็ถือว่าคุณภาพดีกว่าที่ที่อเมริกา แคนาดา ออสเตรเลียอะไรพวกนี้
อ้าวแล้วมันไปไหนไอ้ที่ใส่ใส่ไงลูก ทิ้งไปแล้วสิ ไม่เอาผ้าคลุม
แต่มันก็มีของน้ำมันไอหัวเชื้อน้ำมันลวงโลกมันก็มี คุณก็เอาง่ายๆครับ เอาที่เขาขายกันมานานๆ หรือที่โรงงานเขา ลง บริษัทน้ำมันเขาเขาทำขายอ่ะ อย่างของบางจงบางจากปตทอะไรก็มีขายกระป๋องละสามสิบสี่สิบอะไรอย่างเงี้ย หรืออ่ะอย่างที่มันดีๆอ่ะอย่างลิควิดโมลี่อย่างเงี้ย เออ มัน มันเขาลองกันมาแล้วไงว่า เออ มัน มันดี คุณก็อย่าไปเอาไอ้ยี่ห้อประหลาดประหลาดอะไรแบบ ที่เขาไม่รู้จักกันนะที่ที่เราก็ไม่รู้จักอ่ะ เออ ไม่ต้องลองครับ เรา เราเอาที่เขาเขาใช้กัน กล่องคันเร่งไฟฟ้า อะไรแบบนี้ ลวงโลกไหม ก็เขาก็ก็ไม่ได้ลวงโลกนะ ถ้าเขาไม่บอกว่ามันแรงขึ้น เพราะมันจริงๆมันไม่แรงขึ้น แต่มันทำให้การตอบสนองของคันเร่งอ่ะ มันดีขึ้น
ไปรถไฟฟ้าแล้ว อืม แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าลูก
ไอ้นี่แวร์แม็กแวลู ใส่หัวไปไหม ไม่เอา พอขึ้นรถแล้วเอาออก ไม่เอา ต้นเปียก
อันนี้คือลูกปูเป้ครับ ซึ่งเป็นมหาบัณฑิต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ได้รับการอนุมัติปริญญาแล้วครับ ก็กำลังจะไปทำงาน อ่า ต้อง
นิดนึง
อ่า เก่งนิดนึงครับ อ่า เออ พูดถึงเนี่ย ลูกปูเป้เนี่ย ก็เป็นมหาบัณฑิตนะ ทางด้านคณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขานิรมิตศิลป์เหรอ
น่าจะมีสิทธิ์
อืม นฤมิตศิลป์ อืม ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ ตอนที่เขาอยู่ม.ปลายเนี่ย วาดรูป โอ้ย ไก่เขี่ยยังเป็นรูปมากกว่าครับ แต่คนเราเนี่ยมันก็อยู่ที่ความพยายามอะครับ กับความเข้มงวดของคุณแม่ด้วย มันก็จะมีภาพประทับใจก็คือ ลูกปูเป้โดนลากตัวลงมาจากห้องนอน พร้อมกับน้ำตา คุณแม่ลากตัวลงมาให้วาดรูปส่งอาจารย์ให้เสร็จครับ ลูกปูเป้ก็ร้องไห้ เป็นเหนื่อย เป็นเหนื่อยจ้ะแม่ ก็เนี่ยแหละครับ มันก็ มันก็ต้อง มันก็เนี่ยแหละ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ แล้ววันนี้เขาก็จบปริญญาโทแล้ว ก็อยากให้ไปเรียนต่อเมืองนอกเนาะ แต่ว่าก็ มันก็สถานการณ์มันก็ไม่รู้จะยังไง แถมทุนก็ไม่มีอีก ผมก็ดู ก็ดูทุนอยู่นะ ก็ มันก็ส่วนมากมันจะให้ทุนทางด้านวิทยาศาสตร์อะ กับดนตรีอะ ศิลปะนี่ก็ มันก็ต้องดูอะ บางทีมันก็อาจจะหลุดมา มีหลุดมาก็ได้ อืม เพราะว่าเยอรมันเขาก็เก่งทางด้าน ทางด้าน graphic design เนี่ยแหละอะ คุณก็ดูอย่างโปสเตอร์สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง <laughs> เยอรมันมันเก่งไง มันก็ทำโปสเตอร์สวยๆเยอะ หรือ อ่ะ คือเยอรมันจริงๆมันก็เก่งหลายอย่างนะครับ เช่นดนตรีเนี่ย ถ้าจะเรียน จะเรียนดนตรีเนี่ยมันก็ต้องไปเรียนที่เยอรมันครับ จะเรียนศิลปะทางด้าน graphic design เนี่ยก็ต้องไปเรียนที่เยอรมัน หมอก็ต้องเรียนที่เยอรมัน วิศวะก็แน่นอนนะครับ มันก็ต้องเรียนที่เยอรมัน ผมนึกไม่ออกเลยว่ามันมีอะไรที่ไม่ต้องเรียนที่เยอรมัน อืม มีอะไร เรียนภาษาไทยไงครับ ไม่ต้องเรียนที่เยอรมัน มันต้องเรียนภาษาไทยก็ต้องไปเรียนที่เมืองไทย เหมือนกันเรียนภาษาจีนอะไรก็ต้องไปเรียนที่เมืองจีน ก็แค่นั้นแหละครับ นอกนั้นก็เรียนที่เยอรมันหมดอ่ะ อ๋อนอกเรื่องแล้วก็ เนี่ยแหละครับของลวงโลกเราก็ต้องพิจารณากันเองนะครับโดย ใช้ ข้อเท็จจริงทาง วิทยาศาสตร์เนาะ ว่ามันมันมันเกี่ยวไหมมันมันได้ผลไหมมันไม่ได้ผลยังไงแล้วก็มันจะลวงโลกหรือไม่ลวงโลกเนี่ยมันก็อยู่ที่การโฆษณาด้วยครับถ้าคุณโฆษณาว่าไอ้สายไอ้สายสายวิเศษที่มันพันท่อน้ำมันเนี่ยมันสวยอ่ะเออ ไม่มีปัญหาครับ คุณอาจจะมองว่าสวยคือความสวยนี่ใครมองว่าสวยก็ได้ เออคุณบอกว่ามันใส่เพื่อความสวยงามอย่างนี้คุณจะไม่ลวงโลกแต่ถ้าคุณบอกว่าใส่เอาไปพันท่อน้ำมันแล้วมันประหยัดน้ำมันหรือมันแรงขึ้นเนี่ยอันนี้คุณลวงโลกแล้วล่ะอืม เราเอากันที่คุยกันที่ความจริง หรืออย่างอะไรอ่ะ ไอ้กังหันนะอ่ะไอ้กังหันกังหันท่อไอดีอ่ะถ้าคุณบอกว่าใส่ไว้เพื่อ ไม่รู้ใส่เพื่ออะไรใส่อยากเอออยากให้ใส่อ่ะไม่ต้องมีเหตุผลก็ได้ คุณก็ไม่ลวงโลกใช่ไหมแต่ถ้าคุณบอกว่าใส่แล้วมันแรงอ่ะ มันก็ลวงโลกไงเพราะว่ามันใส่แล้วมันไม่แรงมันแรงน้อยลง เนาะ การลวงโลกหรือไม่ลวงโลกมันก็แค่นี้แหละครับความแตกต่างกัน อ่ะถ้าคุณขายรถคุณบอกว่าเออรถผมดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ มันก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าคุณบอกว่ารถคุณบินได้เมื่อไหร่อ่ะแล้วมันบินไม่ได้อ่ะนั่นก็คือลวงโลกง่ายๆทุกผมบอกแล้วว่าทุกอย่างอ่ะสุดท้ายแล้วมันคือหลักการเดียวกันอืมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ